ข้อต่อตรงนี้นะคะ ดึงยืดออกมาได้นี
นี่
่
นึกว่าเสาวิทยุ โอเค ถ่ายได้เลยครับ
อันแรกไทยค่ะอันที่สองนอกค่ะ
โอ้โห
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อุ๊กอิ๊กนะคะ
น้าโอนะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะน้าโอ
เราจะมาดูนมไทยกับนมนอกครับผม
นี่วันนี้เราจะมาทำ challenge นะคะ เป็นนมไทยกับนมญี่ปุ่นปุ่นปุ่นแน่จะเป็นนมกล่องนะคะนี้เนาะ
อือหือ ครับผม
เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดก่อนเอานมไทยก่อนบ้านเรา อันนี้คือนมไทยบ้านเรานะคะนมไทยเดนมาร์กใช่แล้วค่ะ
เขาเรียกว่านมวัวแดงใช่ไหม
เขาก็เรียกว่านมวัวแดงนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจประวัติความเป็นมานะคะ
ครับ
ว่ามีมานานแค่ไหนนะคะ ไม่ละเอียดขนาดนั้นนะคะ แต่จะเป็นนมโคร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ดีกว่า ไม่มีอะไรผสมเลยนะคะ
อ่า
อันนี้เป็นนมกล่องญี่ปุ่นนะคะเป็นนมวัวน้ำเงิน
อันนี้เป็นนมฮอกไกโดนะครับ เป็นขึ้นชื่อนะฮอกไกโดนี่ขึ้นชื่อเรื่องนมใช่ไหมครับ
อ๋อ นี่ อันนี้เป็นข้างหน้าเนาะ อันนี้เป็นข้างๆ
อ่า ครับ
ในนี้ก็จะบอกเหมือนกันว่า
นมโคร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่แล้ว เป็นนมโคร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่านมญี่ปุ่นกับนมไทยแแตกต่างกันยังไง
โอเค
วัวแดงกับวัวน้ำเงิน
วัวญี่ปุ่นก็จะกินซูชิ กิน
จริงเหรอคะ
ไม่จริง
แต่พี่เคยได้ยินว่าวัวญี่ปุ่นเขากินเบียร์
อันนั้นน่าจะเป็นวัวสำหรับเอ่อเลี้ยงทานเนื้อ
ที่เขาแบบเออใช่ค่ะ ที่เขาแบบว่าเอาไปย่างที่แบบเนื้อมัตสึสกะอะไรเงี้ยค่ะ เคยได้ยินพี่โน๊ตพูดถึง
อ่าครับ ย่างหนอเกียมหนอ
ให้ทราบราคากันก่อนนะคะว่านมไทยวัวแดง สิบเอ็ด บาทนะคะ
สิบเอ็ดบาทนะครับ
อันนี้ปริมาณอยู่ที่ สองร้อยมิลลิลิตร
ครับผม
ส่วนนมญี่ปุ่นนะคะ ปริมาณเท่ากันค่ะ สองร้อยมิลลิลิตรราคาอยู่ที่
สองร้อยมลเท่ากันนะ หกสิบห้าบาทครับ
หกสิบห้า บาทนะคะ ซื้อนมอีนี่นะคะ ได้
หกกล่อง
หกกล่อง
ครับ
ขาดบาทหนึ่ง
โอเค
แพงมากอะ
อาจจะเป็น
หกกล่องนี่คือหนึ่งแพ็คเลยนะ
นำเข้าด้วยเนาะใช่ไหมผสมภาษีการเดินทาง
ใช่ เดี๋ยวมาดูรสชาตินมไทย นมไทยกับนมญี่ปุ่นกันนะคะ หลอดก็ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ หลอดบ้านเรานะคะ ธรรมดานะคะ พับงอได้นะคะ ออกมาเป็นแพคเกจจิ้งอย่างนี้ แล้วก็ดื่มเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนหลอดญี่ปุ่นนะคะ ตอนแรกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้จะแหลมๆนะคะ เห็นไหม แล้วก็จะมีข้อต่อตรงนี้นะคะ ดึงยืดออกมาได้ นี
นี่
่
นึกว่าเสาวิทยุ
<laughs> เหมือนเสาโทรศัพท์เมื่อก่อนนะคะ
หลอดญี่ปุ่นเก๋ไก่มากนะครับ มาถึงรสชาติ
จิ้มเลย เดี๋ยวนะคะ พี่วิกจะลองหลับตานะคะ แล้วก็ให้น้าโอเนี่ยปักหลอดให้พี่วิกชิมดู แล้วพี่วิกจะรู้ไหมว่ามันแตกต่างกันไหม หรือว่าอันไหนเป็นของไทยหรือของนอก
อ๋อโอเค งั้นเราใช้หลอดอันเดียวพอเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค หลอดนี้ครับหลอดนี้ครับผม
งั้นหลับตาเลยนะคะ
สลับหลอดใหม่กันนะครับ จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ นี่มาไกลนิดนึงนะครับ มองด้านนอกอาจจะเหมือนเหมือนกันนะครับ อันแรกนะครับ อันที่สองนะครับ
ค่ะ
มือสองใกล้ๆนะครับ โอเค ทายได้เลยครับ
อันแรกไทยค่ะ อันที่สองนอกค่ะ
โอ้โห
ถูกไหมคะ
เป๊ะเลย ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เราต้องลองค่ะ
มา เพื่อความมันนะ เราจะไม่แอบดู
อันนี้รสชาติเป็นยังไงคะ
โอ้โห อันนี้ของนอกครับพี่
โน่รู้ได้ไงคะ
มัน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 หอมมันมันนี่ไม่ต้องจิ้มแล้ว ถ้าเราแบบมองด้วยดูดด้วยอาจจะแบบ
จะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติว่าเราเราหลับตา เหมือนที่พี่เคยบอกว่าประสาทสัมผัสเมื่ออันหนึ่งเนี่ยหายไป อันอันที่ใช้อีกอันหนึ่งเนี่ยมันจะชัดขึ้น
มันจะจะเข้มข้นขึ้นนะครับ
ใช่
เราต้องตั้งใจมากขึ้นนะครับ
ใช่ จากการชิมของพี่วิกนะคะ ทั้งสองรสชาตินะคะ นมไทยนะคะ จะเย็นกว่านะคะ เพราะออกจากตู้เย็นมาเมื่อกี้นะคะ นมญี่ปุ่นจะอุ่นมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้แช่ตู้เย็นมาหลายวันแล้วนะคะ
ขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำนะครับพี่
ล้อเล่นโน นมไทยอ่ะจะจืดกว่า
อืม
จืดแล้วก็มีความเข้มข้นน้อยกว่า
ถูก
นมญี่ปุ่นจะรู้สึกว่ามีความเข้มข้น เหมือนมีมวลอะไรอยู่ในนั้นนะคะ หนากว่าหน่อยนึง แล้วก็มันมากกว่า
มันกว่า หอมมันกว่า
แล้วมีความหอมมากกว่าด้วย
ใช่
นี่
น้าโอคิด
เป็นการวิเคราะห์ที่ แยกแยะแบบชิมสลับชิมสลับอย่างนี้เลยนะน้องๆอืม
ไอ้ หอมมันกว่านี่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ข้นกว่านิดนึง
ใช่
รู้สึกเลยว่าถ้าเอาไปทำบิงชูเป็นเกล็ดๆเนี่ยจะต่างกัน
อ่ะ เออเออเออ
ชัดๆนะครับ
เพราะว่าชิมอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เห็นความต่างเท่าไหร่นะแต่ว่าเนื้อเนื้อนมอะค่ะ
ใช่ไหม อ้าวใช่
พูดยากเนาะ
อันนี้ก็
เหมือนน้องน้องกินน้ำผลไม้อะแล้วน้ำผลไม้ที่มีกากกับไม่มีกากหรืออะไรเงี้ย กากน้อยกับกากเยอะอะไรเงี้ย คือมวลมันอะมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่
แต่มันมันจะบางเบากว่า
เออ
แตกต่าง แต่ถ้าถามว่าผิวเผินถ้าแบบว่าเอามาสลับกันพี่ก็ไม่รู้เลยค่ะ
อืมอืม
ปากหลอดผิดก็ไม่รู้เลย เพราะว่ามันเป็นนมจืดเนาะ
ใช่รสชาติใกล้เคียงกัน
ถ้าเป็นนมอย่างมีผลไม้หรือมีอย่างอื่นเพิ่มเติมนี่อาจจะแยกชัดขึ้น แต่พอมันเป็น original กับ original ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันทั้งสองอันเนี่ย มาปะทะกันก็เลย คล้ายๆกัน แต่ก็ต่างไหมก็เห็นความต่างอยู่อ่า
ต่างนิดหน่อยครับ ต่างนิดหน่อยครับ
อ่า
แต่ก็กินได้เหมือนกัน
อ่า
ไม่น่าจะต่างอะไรขนาดนั้น
คือถ้าต่างขนาดนี้นะคะ หมายถึงราคานะคะ ก็กินนมไทยดีกว่านะคะ เพราะอีนี่หกกล่องนะคะ ได้อีนี่กล่องเดียวนะ
กินนมไทยก็ช่วยเกษตรกรไทยนะครับผม
ถ้าน้าโอกินน้าโอชอบอันไหนมากกว่ากันคะ
กินหมดอะครับ กินหมดกินได้หมดอะครับ อันนี้น่าจะหอมกว่า ถึงบอกว่าถ้าอันนี้ไปทำอะไรอย่างอื่นอะต่อเป็น product อื่นๆ น่าจะหอมมันกว่า
อืม คือถ้าเอาไปทำแต่ถ้ากินเฉยๆก็กินนมไทยโอเคกว่า
ทำไอติมไปแช่เย็นนะ เอาไปปรุงอะไรอย่างเงี้ย ปกติถ้ากินนมไทยดูดปืดๆก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับ โอ้ไม่ค่อย
นม
อันนี้ก็เป็น challenge นะครับ ของไทยของนอกของแบบ
ใช่แล้ว
พี่วิกนะครับผม
เดี๋ยวคราวหน้านะคะ มาดูกันว่าเราจะมีนมเกาหลีนมอะไรอย่างอื่น หรือว่าจะเป็น challenge อย่างอื่นที่ว่าเป็นต่างประเทศหรือเปล่านะคะ
อ่า หรือจะ เราเน้นของกินนะครับ ถ้าเป็นของกินต่างประเทศบอกเรามาครับ เดี๋ยวเราจะตามไปกิน
เรายินดีกินอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
สมมุติว่าใครอยากมีอะไรแนะนำนะคะ ก็เหมือนเดิมนะ คอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe พี่วิกกับน้าโอด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ
พี่วิกอยากกินอาหารเมืองนอกอะ
อะไรคะ
หมูเกาหลีอะไรเงี้ย
หมูเกาหลีมันของไทยไม่ใช่เหรอเนาะ
เหรอครับ
ไม่รู้พูดไปเรื่อย
ขนมโตเกียว
ขนมโกเกียวก็ของไทย
งั้นไปดีกว่าเนาะ คราวหน้า บอกเราด้วยนะอยากให้ทำอะไร